แม่จะสอนวิธีไหว้พระ พนมมือที่กลางหน้าอก พนมมือที่กลางหน้าอก นิ้วชิดติดกันทุกนิ้ว กลางหน้าอกใครกลางหน้าอกมันนะคะลูก นิ้วชิดติดกันทุกนิ้ว เห็นไหมคะ เนี่ย นิ้วชิดติดกันทุกนิ้ว ยืนเป็นแถวแล้ว หน้าอกกระพุ่มเป็นดอกบัวตูมเล็กๆ ค่ะลูก เล็กๆ นะคะ แล้วก็นิ้วหัวแม่มือจดระหว่างคิ้ว คิ้วใครคิ้วมัน ก้มลงไป สาธุ ก้มต่ำหน่อย ก้มต่ำค่ะ เห็นไหมคะ ค้างไว้ค่ะ พระสงฆ์เดินผ่านจะต้องไหว้อย่างนี้ทุกครั้งไป เข้าใจนะคะลูก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไหว้พระ เห็นไหม งามไหม นิ้วชิดติดกันทุก